สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับกำลังเป็นประเด็นร้อนหลายคนก็ติดตาม กันอยู่นะครับเรื่อง กรณีที่คุณสนธิยาสวัสดีไปยื่นเรื่องให้กับกกต.เพื่อพิจารณายุบพรรคเพื่อไทยนะครับจากกรณีที่นายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์หรือว่าแอมมี่ The Bottom Blue ได้โพสต์เฟซบุ๊กพาดพิงพรรคเพื่อไทยว่าสนับสนุนทางการเงินในการเคลื่อนไหวการชุมนุมครั้งนี้ หลังจากนั้นเนี่ยครับพรรคเพื่อไทยก็ได้มีการออกแถลงการถึงเรื่องนี้นะครับบอกว่า นายสนธิยานั้นได้นำเพียงข้อความบน Facebook ของนายชัยอมรไปร้องขอให้ยุบพรรคเพื่อไทยเป็นการดำเนินการที่ไม่ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานที่เพียงพอก่อนนำไปร้องแต่กลับนำข้อความหรือคำพูดดังกล่าวไปร้องต่อกกต.ทันทีแสดงให้เห็นว่านายสนธิยามีเจตนาที่จะกลั่นแกล้งพรรคเพื่อไทยซึ่งพรรคเพื่อไทยจะได้ดำเนินการตามกฎหมายกับนายสนธิยาเช่น กันตาม กฎหมายพรรคการเมืองมาตรา 101 เนี่ยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับหลังจากนั้นปรากฏว่าแฟนเพจ Facebook The Truth นะครับเขาก็ได้มีการไปย้อนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในปี 2563 อันปรากฏการเคลื่อนไหวของกลุ่มสสพรรคเพื่อไทยว่าเข้าไปเกี่ยวโยงกับผู้ชุมนุมตามไทม์ไลน์ต่างๆอย่างน่าสนใจยิ่ง The Truth ให้ข้อมูลไว้แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับบอกว่า 14 สิงหาคม 2563 ที่รัฐสภานายสมคิดเชื้อคงสสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานคณะทำงานเพื่อติดตามการชุมนุมของกลุ่มนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนในคณะกรรมาธิการการปกครองสภาผู้แทนราษฎรพร้อมสสพรรคเพื่อไทย แถลงถึงการชุมนุมแต่ละจังหวัดว่าพรรคเพื่อไทยได้มีมติให้ตัวแทนสสในจังหวัดนั้นๆเข้าไปดูแลประสานงานกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงได้ทันทีหากมีการชุมนุม โดยช่วยดูแลความสงบและความปลอดภัยให้การชุมนุมเป็นไปอย่างสงบพรรคเพื่อไทยตระหนักถึงการชุมนุมของนักศึกษาว่าได้ขยายตัวมากขึ้นจึงได้ให้สสแต่ละพื้นที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเป็นทางการไม่ต้องกลัวว่าจะถูกกล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังเพราะถือเป็นหน้าที่ของผู้แทนราษฎรในพื้นที่พรรคเพื่อไทยยังได้ทำหนังสือรับรองเงินเดือนหากนิสิตนักศึกษาถูกจับกุมพรรคเพื่อไทยพร้อมจะเข้าไป ประกันตัวทันทีเมื่อถามย้ำว่ากรณีนักศึกษาที่จัดชุมนุมพูดถึงสถาบันพรรคเพื่อไทยจะได้รับผลกระทบด้วยหรือไม่นายสมคิดบอกว่าไม่มีผลกระทบใครพูดอะไรก็พูดไปเราไม่มีสิทธิ์ไปบังคับเพราะเราเข้าไปดูแลความปลอดภัยความเรียบร้อยและสังเกตการและแจ้งข้อมูลมายังอนุกรรมาธิการการปกครองเท่านั้น นอกจากนั้นเนี่ยนะครับ ในรายงานข่าวบอกว่าพรรคเพื่อไทยได้ตั้งคณะทำงานเพื่อติดตามการชุมนุมของกลุ่มนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนจำนวน 32 คนด้วย หลังจากนั้นวันที่ 6 สิงหาคม 2563 ครับที่พรรคเพื่อไทยนาวาเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพเลขาธิการพรรคเพื่อไทยในขณะนั้นพร้อมด้วยนายสมคิดร่วมประชุม แนวทางการดำเนินการเกี่ยวกับการชุมนุมของกลุ่มนักศึกษาในช่วงเย็นวันที่ 16 สิงหาคมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยโดยนายสมคิดบอกว่าเราห่วงใยสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มนิสิตนักศึกษาและประชาชนในฐานะที่เรามาจากประชาชนจะนิ่งดูดายไม่ได้วันนี้คณะทำงานติดตามการชุมนุมแต่ละจังหวัดจะเข้าไปดูแลสถานการณ์การชุมนุมในทุกพื้นที่ซึ่งการทำงานครั้งนี้ทำภายใต้กติกาของสภาไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลัง เรากลัวเกิดเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์จึงทำหนังสือไปถึงผบ.ตร.ว่าคณะทำงานจะเข้าพื้นที่การชุมนุมเพื่อสังเกตการณ์โดยจะไปตั้งโต๊ะบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ระหว่างถนนดินสอซอยราชดำเนินกลางเหนือตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาหากนิสิตนักศึกษาโดนละเมิดสิทธิสามารถเข้ามาแจ้งได้โดยสสกทมของพรรคเพื่อไทยจะไปรออำนวยความสะดวกและประสานให้ความช่วยเหลือผู้ที่อยู่ใน จุดตรงนั้นและก็การชุมนุมตรงนั้นจากนั้นจะแจ้งสถานการณ์เข้ามาที่คณะทำงานต่อไป นอกจากนี้ครับตามไทม์ไลน์ที่ The Truth ได้ให้ข้อมูลไว้ 18 กันยายน 2563 ที่รัฐสภานายสมคิดก็แถลงจากการที่คณะทำงานได้ลงพื้นที่ติดตามการชุมนุมของนิสิตนักศึกษาประชาชนเมื่อ 16 สิงหาคม 2563 ที่ถนนราชดำเนินเห็นว่าควรดำเนินการประสานงานเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อป้องกันการเกิดเหตุไม่พึงประสงค์ดังนั้นในการชุมนุมวันที่ 19 กันยายนที่บริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็สนามหลวงครับ การแถลงข่าวนั้นยังบอกนะครับว่าคณะทำงานได้รวบรวมอาสาสมัครได้แก่สสกรุงเทพมหานครสสทางภาคอีสานผู้ช่วยสสของพรรคเพื่อไทยและผู้สนใจรวมถึงสสพรรคร่วมฝ่ายค้านบางส่วนที่จะลงทะเบียนเป็นเจ้าหน้าที่แล้วกว่า 80 คนโดยจะจัดตั้งเต็นท์ศูนย์อำนวยการติดตามการชุมนุมบริเวณพระแม่ธรณีบีบมวยผมใกล้สนามหลวงเพื่อคอยประสานข้อมูลกับเจ้าหน้าที่รัฐรวมถึงจะมีการแถลงข่าวรายงานความคืบหน้าของเหตุการณ์ 3 ช่วงเวลาได้แก่ 11 นาฬิกา 14 นาฬิกาและ 16 นาฬิกาโดยจะดำเนินการอย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นนายสมคิดยังบอกต่อนะครับว่าทางเต็นท์ศูนย์อำนวยการได้จัดเตรียมเอกสารสำหรับการประกันตัวนิสิตนักศึกษาหากถูกดำเนินคดีโดยมีหลักการก็คือว่าจะต้องเป็นนิสิตนักศึกษาที่ชุมนุมอยู่ในที่ชุมนุมหรือกรณีที่หากถูกดำเนินคดีแล้ว <coughs> ขออภัยครับ หากถูกดำเนินคดีแล้วไม่มีผู้ปกครองหรือว่าครูอาจารย์มาช่วยเหลือเราก็จะรับดำเนินการ หลังจากนั้นมีการชุมนุมในวันที่ 19 กันยายนเนี่ยนะครับก็มีคณะทำงานเพื่อติดตามการชุมนุมสภาผู้แทนราษฎรมีนายสมคิดพรรคเพื่อไทยเป็นประธานได้เปิดศูนย์อำนวยการบริเวณศาลฎีกาด้านข้างสนามหลวงเพื่อสังเกตการสถานการณ์การชุมนุมใหญ่ทางการเมืองและเพื่อเป็นคนกลางประสานงานระหว่างรัฐกับประชาชนต่อการบังคับใช้กฎหมาย พร้อมจัดทีมลงพื้นที่ตามจุดต่างๆในการชุมนุมมีการเรียกร้องให้ตำรวจอำนวยความสะดวกให้กับผู้ชุมนุมหลังพบอุปสรรคของผู้ชุมนุมต่างจังหวัดที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพเมื่อวันที่ 18 กันยายน ส่วนเรื่องการรักษาพยาบาลในพื้นที่คณะทำงานเห็นว่าภาคีนักศึกษาศาลายาจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเปิดจุดบริการรักษาพยาบาลข้างสนามหลวงรองรับไว้แล้วแต่ยังกังวลถึงการบริหารจัดการภายในของกลุ่มผู้ชุมนุมเองหากมีประชาชนมาชุมนุมเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะในเวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาจึงได้ ประสานกับสสพรรคฝ่ายค้านเตรียมลงพื้นที่ร่วมสังเกตการเพิ่มเติม ซึ่งนำโดยนายสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านแน่นอนว่าสิ่งที่นักวิเคราะห์ชี้ให้เห็นมาตลอดและวันนี้เริ่มชัดเจนขึ้นก็คือมีขบวนการซ้ายสุดโต่งหรือต้องการล้มเจ้าอยู่เบื้องหลังการออกมาชุมนุมเคลื่อนไหวเรียกร้องปฏิรูปสถาบันของนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์บางกลุ่มนำโดยกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมโดยเฉพาะที่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย ธรรมศาสตร์หลายคนนะครับซึ่งเวลานี้เนี่ยก็จะเห็นว่า ทำให้นักศึกษาจำนวนมากนั้นเนี่ยนะครับที่เป็นแกนนำถูกจับดำเนินคดีและหลายคดีรวมถึงคดี ความตามกฎหมายอาญามาตรา 112 ดังนั้นเนี่ยครับนั่นเป็นการทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าซึ่งแทบทุกครั้งที่จัดชุมนุมก็คือสิ่งที่ เห็นเนี่ยนะครับว่าคนเหล่านี้เนี่ยนะคุณผู้ชมครับก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะเกรงกลัวแต่อย่างใดส่วนในกรณีที่ทางด้าน พรรคเพื่อไทยนั้นเนี่ยจะไปฟ้องร้องดำเนินคดีกับทางด้านคุณสนธิยาสวัสดีนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่า The Truth เอาข้อมูลออกมาให้เห็นนะฮะว่าในส่วนของพรรคเพื่อไทยนั้น มีส่วน สนับสนุนม็อบด้วยหรือไม่ในทางพฤติกรรมก็อาจแอบอ้างได้ว่าไปในฐานะตัวแทนประชาชนตามหน้าที่และสังเกตการเท่านั้นซึ่งเมื่อถูกกกต.ที่เป็นหน้าที่เนี่ยนะดำเนินการในการจะพิจารณาต่อไปข้อมูลรายละเอียดเหล่านี้จะเพียงพอที่จะ ไต่สวนเพิ่มเติมหรือไม่นั้นเนี่ยก็ต้องรอนะครับเพราะว่าสิ่งที่น่าคิดในช่วงที่มีการตั้ง32 สสเพื่อไทยให้ติดตามเรื่องนี้และเข้าไปสังเกตการรวมทั้งช่วยเหลือ ประกันตัวเป็นช่วงที่มีการระดมคนเสื้อแดงในพื้นที่ที่สสเข้าร่วมกับม็อบคณะราษฎร 2563 หรือว่าม็อบ3นิ้วจนทำให้มีจำนวนประชาชนเข้าร่วมม็อบจำนวนมากและเป็นมวลชนหลักให้กับม็อบ3นิ้วเสียด้วยซ้ำ ดังนั้นไม่น่าแปลกใจหรอกนะครับว่าที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยจะมีการเคลื่อนไหวสอดรับหรือพูดกันง่ายๆว่าพรรคเพื่อไทยหรือไม่ที่จะทำให้คนเสื้อแดงเข้าร่วมชุมนุมกับม็อบ3นิ้วเป็นจำนวนมากดังนั้นเนี่ยครับต้องรอดูความเคลื่อนไหวของกกต.ว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรเพราะที่ผ่านมานั้น แม้ว่า ไม่มีหลักฐานนะครับว่าการจ่ายเงินมีการจ่ายเงินให้กับม็อบหรือไม่นั้นก็เป็นหน้าที่กกต.จะต้องไปเรียกนายแอมมี่ชัยอมรนะครับมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าปกรณ์พรชีวางกูลหรือว่าเสี่ยบุ้งเนี่ยนะครับมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแต่เวลานี้สิ่งที่เห็นเนี่ยครับจากเพจที่ The Truth นั้นไล่เรียงให้เห็นว่าการทำงานการดำเนินการของพรรคเพื่อไทยนั้นไม่ได้ดำเนินการเพียงหน้าที่ของสสตามที่คุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขานั้น ได้มีการแถลงข่าวก่อนหน้านี้เพราะว่า จากที่มีการ ให้เห็นจากไทม์ไลน์ต่างๆนั้นจะเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยครับเป็นการกระทำภายใต้ในนามของพรรคเพื่อไทยหรือไม่อย่างไรครับ